ค่ำคืนหนึ่ง สายลมหนาวจากยอดภูเขาสูง พัดผ่านป่าสีขาวโพลน ในดินแดนที่ผู้คนเรียกขานกันว่า ยามากุเนะ หมู่บ้านเล็กๆที่ซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางหิมะหนาตลอดทั้งปี ค่ำคืนนั้น สองชายชรากับลูกศิษย์หนุ่ม ออกเดินทางไปเก็บฟืน เพื่อทำไฟให้ครอบครัวอุ่นในฤดูหนาวอันโหดร้าย แต่ทว่า ลมพายุหิมะกลับพัดซัดอย่างรุนแรงเกินคาด จนพวกเขาต้องเบี่ยงทางเข้าสู่ป่าลึก ยิ่งเดิน เสียงลมก็ยิ่งดัง พัดโหมเข้าใส่ จนเหมือนเสียงคร่ำครวญของใครบางคนที่หลงทางอยู่เช่นกัน ชายหนุ่มมองรอบๆตัว เขาไม่พบผู้คน แต่กลับรู้สึกว่ามีใครกำลังจ้องมองเขาอยู่ จากไหนสักแห่งในความมืด พวกเขาพบกระท่อมเก่าๆหลังหนึ่ง ท่ามกลางป่าที่เต็มไปด้วยกิ่งไม้กลายเป็นน้ำแข็ง ภายในกระท่อมมีเพียงไฟอ่อนๆ และพื้นที่พอให้นั่งหลบพายุได้ ชายชราที่เหนื่อยล้า ล้มตัวลงนอนและหายใจอย่างแผ่วเบา ขณะที่พายุกำลังซัดอย่างไม่หยุด จู่ๆ ความเงียบก็เข้าปกคลุมทั่วทั้งกระท่อม ลมที่เคยพัดจนหน้าต่างสั่นครืน หยุดลงราวกับโลกถูกหยุดเวลาเอาไว้ ชายหนุ่มรู้สึกถึงความเย็นที่ไม่ปกติ เย็นกว่าลมหนาวทั่วไป เย็นจนเหมือนกำลังถูกดูดความร้อนจากร่างกายออกไปทีละนิด เขาชันเข่าขึ้น มองไปที่ประตูกระท่อม และแล้วเขาก็เห็น เงาของใครคนหนึ่ง เลือนรางและยาวเรียว ยืนอยู่ตรงหน้า เงานั้นค่อยๆเปลี่ยนรูป เป็นรูปร่างของหญิงสาวในชุดขาว ผมดำยาวปลิวไหล ผิวซีดราวกับแผ่นหิมะ ดวงตาเย็นชาที่จ้องเข้ามาอย่างไร้อารมณ์ ชายหนุ่มไม่อาจขยับตัวได้ เขาไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนี้เป็นใคร แต่เขารู้ว่าสิ่งที่อยู่ต่อหน้าเขาไม่ใช่มนุษย์ แต่เป็นสิ่งที่เล่าสืบต่อกันมาตั้งแต่โบราณ ผู้คนเรียกนางว่า ยูกิอนนะ สตรีหิมะแห่งความตาย หญิงสาวชุดขาว ยืนอยู่ท่ามกลางลมหนาวที่เงียบจนน่าพิศวง แสงจันทร์จางๆที่เล็ดรอดผ่านช่องไม้ ตกกระทบผิวของนางจนดูสองแสง ประหนึ่งปราณหิมะที่หลอมรวมเป็นมนุษย์ ชายหนุ่มเหลือบมองไปทางอาจารย์ชราที่นอนอยู่ข้างๆ เขาอยากจะปลุก แต่แขนขากลับหนักอึ้ง เหมือนถูกพลังบางอย่างจับไว้ หญิงลึกลับก้าวเข้ามาอีกก้าว และทุกอย่างก็เย็นลงจนถึงกระดูก ลมหายใจของชายหนุ่ม กลายเป็นไอสีขาวพวยพุ่งออกมา เขารู้แล้วว่า ตำนานที่เคยได้ยินตั้งแต่เด็ก ไม่ใช่แค่นิทาน ยูกิอนนะ มองหน้าเขาอย่างเงียบงัน ก่อนจะเหลือบไปดูชายชรา นางเอียงหน้าเล็กน้อย เหมือนพิจารณาอะไรบางอย่าง แล้วนางก็เอื้อมมือที่เย็นราวน้ำแข็ง สัมผัสใบหน้าชายชราเบาๆ ทันใดนั้น ร่างของชายชราก็แข็งเกร็ง ราวกับถูกแช่แข็งจากภายใน ชายหนุ่มตาเบิกกว้าง อยากจะตะโกน อยากจะผลักนางออกไป แต่ร่างกายไม่ขยับเลยแม้แต่น้อย เมื่อนางถอนมือกลับ ลมหายใจของชายชราก็หยุดลง เหลือเพียงความเงียบและความเย็นที่กรีดแทงเข้าสู่หัวใจ ยูกิอนนะหันกลับมามองชายหนุ่ม นางก้าวเข้ามาใกล้ ใกล้จนชายหนุ่มรู้สึกถึงกลิ่นหิมะสด และเสียงเสื้อผ้าที่สะบัดเบาๆ เขาหลับตาและเตรียมใจสำหรับความตาย แต่แทนที่จะฆ่าเขา นางกลับพูดเสียงเบา เย็น และว่างเปล่า เจ้ายังเด็กและยังไม่สมควรตาย แต่จงจำไว้ว่า หากเจ้าบอกใครว่าข้าคือใคร ข้าจะมาเอาชีวิตเจ้า ไม่ว่าเมื่อไหร่ก็ตาม จากนั้นทุกอย่างก็มืดลงอย่างช้าๆ
เมื่อชายหนุ่มฟื้นขึ้น แสงอรุณแรกของวันกำลังสะท้อนบนหิมะขาว พายุหิมะหายไปแล้ว เหลือเพียงความสงบที่ชวนให้สงสัย ว่าเรื่องเมื่อคืน เป็นความจริงหรือความฝัน เขาหันไปมองอาจารย์ชรา ผู้ที่เปรียบเสมือนพ่อคนหนึ่ง และสิ่งที่เขาเห็นทำให้หัวใจเขาหนาวยิ่งกว่าลมเมื่อคืน ร่างของอาจารย์ถูกปกคลุมด้วยเกล็ดน้ำแข็ง ประหนึ่งรูปปั้นหิมะ ชายหนุ่ม กัดฟัน กลั้นความเจ็บปวดเอาไว้ แต่ถ้อยคำของยูกิอนนะยังดังก้องอยู่ในหัว หากเจ้าบอกใคร ข้าจะมาเอาชีวิตเจ้า เขาไม่สามารถบอกใครได้ แม้จะรู้ว่าคนในหมู่บ้านจะไม่เข้าใจ ทำไมเขาไม่ช่วยอาจารย์ ทำไมเขารอดมาได้คนเดียว หรือทำไมเขาดูเหมือนคนที่เพิ่งเสียวิญญาณไปครึ่งหนึ่ง หลายปีผ่านไป ชายหนุ่มเติบโตเป็นผู้ใหญ่ เขาทำงานหนัก พยายามใช้ชีวิตตามปกติ แต่ทุกครั้งที่หิมะตก เขาจะมองออกไปนอกหน้าต่าง และรู้สึกว่ามีดวงตาคู่หนึ่ง มองเขาอยู่เสมอ คืนหนึ่ง ระหว่างเดินกลับบ้าน เขาพบหญิงสาวรูปร่างงดงาม ผิวขาวเนียน ราวกับไม่เคยต้องแสงแดดมาก่อน นางบอกว่านางเดินทางมาจากหมู่บ้านไกลๆ และขอที่พักพิงชั่วคราว ชายหนุ่มแม้จะแปลกใจ แต่ก็ยินดีช่วย เมื่อมองหน้านาง เขารู้สึกแปลกประหลาด บางอย่างในดวงตาทำให้เขานึกถึงคืนหิมะหลังนั้น แต่เขาปฏิเสธความคิดนั้น เพราะกระทั่งความทรงจำของตน เขาก็ไม่กล้าเข้าใกล้
วันแล้ววันเล่า หญิงลึกลับ อยู่ในหมู่บ้าน ช่วยงานบ้าน และดูแลชายหนุ่มอย่างซื่อสัตย์ นางไม่เคยพูดถึงอดีต และไม่เคยบอกชื่อของตน แต่ผู้คนในหมู่บ้านกลับชื่นชมนางจนเป็นเรื่องโด่งดัง ไม่นาน ทั้งคู่ก็ตกลงปลงใจและแต่งงานกัน ชีวิตเริ่มมีความสุข อบอุ่น และสงบอย่างที่ชายหนุ่มไม่เคยรู้สึกมาก่อน แต่ถึงอย่างนั้น ทุกครั้งที่หิมะตก ภรรยาของเขามักจะเงียบผิดปกติ บางครา นางจะมองออกไปนอกบ้าน สู่ความมืดและหิมะที่โปรยลงมา ราวกับได้ยินเสียงเรียกจากภูเขาไกลๆ คืนหนึ่ง ชายหนุ่มตื่นขึ้นมากลางดึก เขาพบว่าภรรยากำลังยืนอยู่ที่ประตู แสงจันทร์สะท้อนบนผิวนาง จนทำให้นางดูเหมือนกำลังเรืองแสง ในวินาทีนั้น เขาจำภาพคล้ายกันได้ ภาพของหญิงสาวในชุดขาว ในคืนที่เขาเกือบตาย แต่เขายังไม่กล้าสงสัย เพราะนั่นหมายถึงการยอมรับว่า เขาอาจอยู่กับวิญญาณตลอดเวลาโดยไม่รู้ตัว ทว่าเช้าวันถัดมา ความจริงเริ่มคลี่คลาย เมื่อลูกของพวกเขาเล่าว่าเห็นแม่ ยืนอยู่กลางหิมะทั้งคืน โดยไม่สะท้านต่อความเย็นเลยแม้แต่น้อย ชายหนุ่มใจเต้นแรง เขาไม่อาจปฏิเสธความจริงได้อีกต่อไป คืนสุดท้าย ในฤดูหนาวที่หนาวที่สุดในรอบหลายปี ชายหนุ่มเดินเข้าไปหาภรรยา นางยืนอยู่นอกบ้าน ท่ามกลางหิมะขาว และมองขึ้นไปบนท้องฟ้ามาเนิ่นนาน เมื่อนางหันกลับมา ดวงตาของนางไม่ใช่ดวงตาของมนุษย์ แต่คือดวงตาที่เขาจำได้เป็นอย่างดี ชายหนุ่มตัวสั่น ไม่รู้ว่าเพราะความหนาวหรือความกลัว เขาถามนางตรงๆ เจ้าคือ ยูกิอนนะใช่หรือไม่ หญิงสาวเงียบไปชั่วขณะ ก่อนจะตอบด้วยเสียงแผ่วเบา ข้าหวังว่าเจ้าจะไม่พูดออกมา ลมเย็นพุ่งวาบผ่านทั้งหมู่บ้าน ประหนึ่งวิญญาณนับร้อยสูดลมหายใจพร้อมกัน นางก้าวเข้ามาใกล้ และน้ำตาของนางไหลออกมาช้าๆ แต่กลายเป็นเกล็ดน้ำแข็งก่อนจะตกถึงพื้น ข้าไม่ต้องการเอาชีวิตเจ้า นางกล่าว ข้าพยายามจะมีชีวิตแบบมนุษย์ แต่คืนนี้เจ้าทำลายสิ่งนั้น ชายหนุ่มคุกเข่าลง ขอให้นางอยู่ต่อ ขอให้นางอย่าทำร้ายลูก และขอให้นางให้อภัย ยูกิอนนะ มองเขา และมองบ้านเล็กๆที่มีแสงไฟอุ่นโชติช่วง นางสูดหายใจลึก เหมือนคนที่ฝืนต่อความเจ็บปวด เพราะเจ้ารักข้าอย่างจริงใจ ข้าจะจากไปโดยไม่เอาชีวิตเจ้า ร่างของนางเริ่มสลายเป็นเกล็ดหิมะ ลอยไปกับลม จนเหลือเพียงเงาจางๆ และเสียงแผ่วที่กระซิบว่า อย่าลืมว่าหิมะคือความเย็น และความเย็นคือความเปลี่ยนแปลงที่ไม่มีวันหลีกเลี่ยง ชายหนุ่ม ยืนอยู่ท่ามกลางหิมะที่ตกหนัก มองเกล็ดหิมะที่ลอยผ่านหน้า ราวกับได้ส่งใครคนหนึ่งไปเป็นครั้งสุดท้าย ตำนานยูกิอนนะ จึงเป็นเรื่องเล่าเกี่ยวกับความรัก ความกลัว และคำสัญญาที่ทำให้มนุษย์รู้ว่า แม้จะพยายามหนีจากอดีตมากแค่ไหน มันก็จะกลับมาหาเราเสมอ